จบนะพ่อสมรักเคลียร์ประเด็นเบส-ตงตง อยู่ด้วยกันแล้วจริงดิเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานมีโมเมนต์สวีทให้เห็นอยู่บ่อยครั้งจนได้ยกให้เป็นคู่รักคลั่งรักกันไปแล้วสำหรับนางเอกสาวเบส-รักษ์วนีย์ คำสิงห์และตงตงเดอะสตาร์หลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบกันมีคนรักและชมความน่ารักมากมายแต่ก็หนีไม่พ้นดราม่าและถูกจับผิดว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันแล้วล่าสุดสมรักคำสิงห์คุณพ่อของสาวเบสได้เคลียร์ประเด็นนี้ผ่านทางรายการปากต่อปาก EP 47 ว่าอยู่บ้านถ่ายนู่นนี่ผมอยู่ด้วยตลอดมันผิดตรงไหนอะไม่ได้อยู่ด้วยกัน2ต่อ2ไม่ได้เกิดความเสียหายถ้าคบกันแล้วพากันไปเที่ยวปาร์ตี้พ่อเตะเลยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ